นี่ค่ะ ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมาก ทำง่ายๆ สะดวกทำเองได้ที่บ้านได้เลยนะคะ นี่จ้า ยั่วๆจ้า